สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ พบกับครูภาค่ะ ในวันพุธกับวิชาคณิตศาสตร์ค่ะเด็กๆ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ กับคลิปที่แล้ว เด็กๆนับจำนวนภาพให้เท่ากับสิ่งของ แล้วก็นับจำนวนตัวเลขด้วยนะคะ เมื่อเรานับจำนวนภาพให้เท่ากับจำนวนตัวเลข เด็กๆ นับคล่องหรือยังคะค่ะวันนี้ก็เช่นกันนะคะครูภาจะมาสอนวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ คือเด็กๆเปิดไปเลยนะคะ หน้า 18 ค่ะเด็กๆ หน้า 18 นะคะ ซึ่งเด็กๆมาดูกันเลยนะคะ ในกระดานค่ะเด็กๆ ซึ่งครูบนได้เอาขึ้นกระดานไว้แล้วนะคะ เรามาเด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเรียนพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะ โจทย์หน้า 18 กำหนดว่าขีดเครื่องหมายถูกนะคะ ลงในสี่เหลี่ยม กับภาพที่มีจำนวนมากที่สุดค่ะ เด็กๆทำพร้อมไปพร้อมกับครูภาบนกระดานเลยนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ รูปที่หนึ่งนะคะ รูปที่หนึ่งจะเป็นรูปผลไม้ราสเบอร์รี่ค่ะ รูปที่สองเป็นเลมอนนะคะ รูปภาพที่สามเป็นผลไม้ฝรั่งค่ะ ทีนี้โจทย์กำหนดว่าให้ขีดเครื่องหมายถูกลงในสี่เหลี่ยมภาพที่มีจำนวนมากที่สุด เด็กๆก็มาดูเลยค่ะ ค่ะ เรามานับรูปภาพที่หนึ่งกันเลยนะคะนับพร้อมๆกันค่ะ1 2ภาพที่หนึ่งมี2นะคะ ต่อไปค่ะ ภาพที่2 1ค่ะ มีแค่1นะคะ ภาพที่3นับพร้อมๆกันเลยค่ะ1 2 3เห็นไหมคะ ภาพที่3มี3แสดงว่าจำนวน2 1 3มากที่สุดคือราสเบอร์รี่ลูกที่3นะคะ เด็กๆก็ใส่เครื่องหมายถูกค่ะ ค่ะแบบนี้นะคะมากที่สุดก็มี3ค่ะ ต่อไปนะคะ ลูกผลไม้ลูกที่2ค่ะ เป็นเลมอน เด็กๆก็นับค่ะ1 2 3รูปภาพที่1มี3นะคะรูปภาพที่2ค่ะ นับค่ะ1 2 3 4ค่ะ ต่อไป รูปที่3นับค่ะ นับเลย1 2เห็นไหมคะ เด็กๆว่ารูปภาพไหนคะมีจำนวนมากสุด3 4แล้วก็2รูปภาพที่มี4ใช่ไหมคะ เด็กๆก็ใส่เครื่องหมายถูกไปเลยค่ะ อย่างนี้นะคะ ต่อไปค่ะ สุดท้ายค่ะ เป็นรูปฝรั่งนะคะ รูปฝรั่ง เด็กๆก็มานับเลยค่ะ1 2 3ฝรั่งลูกที่1มี3นะคะ ต่อไปค่ะ ลูกที่2นับค่ะ1เห็นไหมคะ มีลูกแค่ลูกฝรั่งแค่1ต่อไปค่ะ นับค่ะ1 2เห็นไหมคะเด็กๆเด็กๆว่าฝรั่งรูปภาพไหนคะที่มีมากที่สุด3 1แล้วก็2ค่ะ3ใช่ไหมคะผลไม้มี3ลูกฝรั่งมี3ลูกใช่ไหมคะ มากที่สุดเราก็มาขีดเครื่องหมายถูกเห็นไหมคะเด็ก กับการนับจำนวนรูปภาพให้มากที่สุด เราก็ขีดเครื่องหมายถูกเลยนะคะ ค่ะ วันนี้ครูพาก็ฝากการบ้านหน้า 18 นะคะ เด็กๆอย่าลืมส่งมาให้ครูพากับครูแต้วนะคะ สวัสดีค่ะ